เป็นจะต้องเป็นผู้ลงทุนหรือคนที่เป็นคนเชี่ยวชาญแล้วไม่รู้เรื่องเลยเกี่ยวกับการลงทุนด้านการเงินก็มาได้และเริ่มต้นนับหนึ่งใหม่ได้อย่างนั้นไหม
ไม่จำเป็นไม่จำเป็นเลยครับ คือไม่รู้ก็ได้นะครับ
ครับ
ไม่ต้องเป็นสมาชิกหอ ไม่ต้องเป็นพ่อค้า เป็นข้าราชการเกษียณแล้วหรืออะไรต่างๆอยากจะอยู่เฉยๆไม่อยากให้อยู่เฉยๆไม่อยากให้เงินมันนิ่ง ก็เอามาหมุนเวียนในลักษณะ
ให้เงินมันทำงาน
ให้เงินมันทำงานทำงานทำเงิน
ทีนี้ก็ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าการที่เอาเงินมาทำงานแบบนี้
ครับ
เงินลงทุนเนี่ยเงินต้นยังคงอยู่กำไรอาจจะมีบ้างแต่ถ้าเกิดคุณตัดสินใจผิดพลาดหรือวิเคราะห์เหตุและผลไม่ถูกต้องเงินทุนอาจจะมีอยู่แต่มันถูกลดน้อยลง ไหม
มันก็มีหลายตัวนะ มันก็มีหลายตัวว่า
ครับ
บางตัวเนี่ย บางที ผมว่าอยากให้เข้าไปแล้วไปมี consult มีอะไรต่างๆนะครับเราไปดูเลยนะว่าในภาพของการเงินเนี่ยมันมีความหลากหลายมาก
ครับครับ
วันนี้เนี่ยในเรื่องของเงินเนี่ยตัวอย่างเดียวเนี่ย มันสร้างอะไรได้อีกเยอะเลยนะครับ
อืมอืม
แล้วคำว่าเงินอย่างเดียวเนี่ยมันสร้างนวัตกรรมต่างๆออกมามากมายมันเรียกว่ามันสร้างอาชีพต่างๆออกมาเดี๋ยวนี้เนี่ยประกันชีวิตหรือประกันภัยหรืออะไรวันนี้เขาไม่เรียกประกันละ
ครับ
มันเป็นทุนแล้วนะเขาเรียกเป็นทุนละก็เอามาสู่ในระบบการทุนไปหมดแล้วแต่เห็นไหมว่าหลายอย่างมันเปลี่ยนสถานะแล้วมันเปลี่ยนแปลงไปในลักษณะนี้เหมือนกัน
อ่าอ่า ครับครับ พูดถึงเรื่องของประกันเนี่ยผมนำเรียนท่านตรงว่าก็ถือว่าเป็นการบริหารเงินอย่างหนึ่ง
ครับ ครับถูกต้อง
นะ ผมอยากนำเรียนท่านผู้ชมนะครับว่าประกันก็ดีการลงทุนในการทำหุ้นก็ดีมันเป็นการบริหารเงินบริหารทองที่น่าสนใจมากเดิมทีเนี่ยสมมติว่าเรามีเงินอยู่100,000 บาทสมมตินะฮะต่อเดือนทิ้งไม่เฉย100,000 บาทถึงเวลาได้รับดอกเบี้ยแต่ถ้าเกิดเราบริหารเงินเป็นเอาเงิน100,000 บาทนี่แหละฝากธนาคารไว้เหมือนเดิมอีกแต่ว่าถ้าเกิดเราพลาดอะไรขึ้นมาเงิน100,000 บาทนี่มันทำงานแทนเรา
ครับ
แล้วก็มูลค่าเพิ่มไปเกิดขึ้นเช่นล้มเสียหายตายเสียจากเงิน100,000 บาทนี่ก็ทำหน้าที่แทนได้อีกอะไรประมาณนี้
ใช่ใช่ลักษณะนั้น
นี่ก็คือเป็นเหมือนกับการบริหารเงินใช่ไหมท่าน
คือเรายังเห็นบางเรื่องมันเป็นเรื่องเก่า
อืมครับครับ
นะครับ วันนี้เนี่ยผมอยากให้เราลบภาพเก่าๆออกมาแล้วไปมองความเป็นจริงในเวลานี้นะครับ
อืม
บางคนอาจจะว่าเอ๊ะทำประกันชีวิตเนี่ยมันเหมือนแช่งตัวเองหรือเปล่า
ครับ อ่า
แต่ไม่ใช่นะครับมันเป็นเรื่องเรียกว่าเงินซื้ออนาคต
ครับ
มันซื้ออนาคตบางคนบอกอุ้ยบ้านหลังเนี้ยประกันเอาไว้ มันไม่เห็นไหม้สักที
อืม
นะครับเพราะว่าถ้ามันไม่เกิดอะไรถือเป็นกำไร
ถูกต้อง
แต่ถ้ามันเกิดมาเนี่ยมันรองรับได้หมดเหมือนผมไปนาขาผมพูดว่าผมก็พูดว่าคุณลองดูทรัพย์สินคุณมีเท่าไหร่ แล้วเขาบอกโอ้ผมมีประมาณเท่านี้แล้วคุณประกันเท่าไหร่ เขามีอยู่ประมาณเกือบ30 ล้าน
ครับ
ไปล้านหนึ่งนะไม่ระบุ คุณมีเท่าไหร่มีอยู่3 ล้าน โอ้คุณเนี่ยของทรัพย์สินเนี่ย30 ล้านนี่นะ
อืม
ถ้าเกิดมันเกิดอะไรขึ้นมานะ
อ่าอ่า
ไอ้3 ล้านเนี่ยไม่สามารถจะพอยาไส้คุณได้เลยไม่สามารถเรียกธุรกิจกลับคืนมาได้เลย
ไม่เยียวยาเลยครับ อ่าอ่าใช่
ไอ้อย่างนี้อย่าไปประมาทกับความจริงที่มันเกิดขึ้นไม่ได้
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ของผมเนี่ยจะมีเท่าไหร่เนี่ยผมเต็มมูลค่าตลอด ผมไม่วัดดวง
คือท่านกำลังจะบอกว่าความสำคัญในการบริการภัยต่างๆไม่ว่าจะเป็นอัคคีภัยหรืออะไรก็แล้วแต่ขอให้มีคนมาช่วยรองรับความเสี่ยงเราดีกว่า
ถูกต้องครับ
และต้นทุนก็ไม่ได้สูงอะไรมากนะ
ถูกต้องครับ เราควรจะต้องไม่เสี่ยงกันเพราะว่า
ครับครับ
ถ้ามันไม่เกิดอะไรขึ้นก็ถือว่าปีนี้เราโชคดี
ครับ
นะครับแต่ถ้ามันเกิดโชคไม่ดีอ่ะ เราก็ยังมีโชคดีก็ยังมีโชคดี เราพูดคำว่าโชคดีกับโชคดี
ครับครับ
นะครับมันจะเป็นลักษณะนั้น
โอ้ผมฟังดูแล้วท่านผู้ชมครับเหมือนกับท่านประธานกำลังจะบอกผมอย่างนี้ว่าวันนี้ถ้าคุณทำธุรกิจคุณอย่ารองรับความเสี่ยงแต่เพียงผู้เดียวหาองค์กรที่เชื่อถือได้มาเป็นผู้รองรับความเสี่ยงร่วมแล้วถ้าวันหนึ่งคุณพลาดคุณล้มลงไปเนี่ยไอ้ตัวความเสี่ยงเนี่ยมันจะมาช่วยเราคือมันไม่มีใครบอกได้ว่าเฮ้ยพรุ่งนี้จะเกิดไฟไหม้นะพรุ่งนี้จะเกิดแผ่นดินถล่มหรืออะไรต่างๆตอบไม่ได้แต่ถ้าเกิดขึ้นท่านประธานกำลังจะบอกว่าถ้าคุณสร้างหลักประกันตรงนี้ไว้ดีแล้ว เงินมันจะทำงานแทนเราทันที
ถูกต้องครับ
แล้วเงินที่หายไปมันก็ไม่คืนมาทันทีก
ถูกต้อ็งครับ
ได้กลายเป็นโชคดีกับโชคดีที่ท่านพูด
ครับก็คือไม่เกิดก็โชคดีแต่ถ้าเกิดก็จะโชคดีที่มันมีคนว่า
อ๋อ ครับครับครับ ใช่ ไม่เกิดก็ต้องถือว่าโชคดีเพราะเราไม่ได้มีอะไรเสียหายแต่ถ้ามันเกิดจริงๆก็โชคดีที่เราทำเอาไว้แล้ว
ครับคือลักษณะ นั้นครับคือ ทำมาไว้แล้ว
โอ้โห โชคดีกับโชคดีตรงนี้สุดยอด
คือเราต้องเรียกคำว่ามุมมองคำว่า
ครับครับ
ต่างๆนะ
ทีนี้พอมันเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยวันที่23ที่เราจะจัดเนี่ยเอาล่ะผมโยงเข้ามาเรื่องของเงินเนี่ยตรงนี้นะนั่นคือหนึ่งในการบริหารเงินที่ท่านพูดไว้แล้ว
ครับ ครับ
วันที่23จะมีคนมาแนะเราอย่างนี้ด้วยไหม
มีครับ มีมาหลายบริษัทเลยนะครับแล้วก็จะมีบูธต่างๆนะประมาณ30กว่าบูธนะครับถ้า
นั่นสิเยอะแค่ไหนฮะวันนั้น ครับ อ๋อ
เราสนใจเนี่ยก็คือคนเหล่านี้เนี่ยก็คือเหมือนที่ปรึกษาเรา
ครับ เป็น consult ให้เราได้เลยแล้วไม่ต้องเสียเงินด้วย
นะครับ ใช่ครับ ไม่ต้องเสียเงินนะครับก็หลายๆบูธ
แล้วไม่ต้องไปห่วงว่าเขาจะเที่ยวไรเที่ยวคือคุณต้องมาทำกับอ้วนนะ
ก็ มีอยู่ในพื้นที่เราด้วยเหมือนกันนะครับก็แสงก็เขาพร้อมที่จะ support เราตรงนั้น
ครับ
นะครับเราวันนี้เราอาจจะยังไม่ชินกับเรื่องอย่างนี้
ครับ
ก็เลยบอกว่าก็เลยต้องเอามาสร้าง องค์ความรู้ให้กับคนหลายๆหลายๆคนที่เข้ามาสู่เวทีนี้เราวันนี้นะครับว่าคุณรู้ไหมว่าวันนี้น่ะคนในนครเวียงจันทร์เนี่ยมาใช้บริการซื้อหุ้นซื้ออะไรบ้านเราเยอะแยะ
ครับ
ใช้บัตรเครดิตฝากเงินอยู่ที่บ้านเราหมด
เอ้า
ครับเพราะทุกวันนี้เขาก็รู้แหล่งเงินเหมือนกันกับเราเหมือนกันเพราะเขาก็ไม่เสียโอกาสที่เอาเงินมาไว้ตรงนั้น
อ๋อ ครับครับ
คนนครเวียงจันทร์เนี่ยรวยนะครับ
ครับครับ
ทุกวันนี้รวย
ก็ถ้าจะว่าไปแล้วมันเหมือนกับยิ่งถ้าเกิดความเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนเกิดขึ้นแบบเต็มตัว100%เงินเขาจะฝากที่ไหนก็ไม่มีผล
ครับ คือจริงอย่างนี้
ครับ
ผมเนี่ยพยายามที่จะเซตโมเดลนี่ให้เหมือนสิงคโปร์
คือ
ความเป็นศูนย์กลางทุกด้าน สิงคโปร์มีอะไรเนี่ยเราพยายามที่ทำให้มันเหมือน วันนี้เนี่ยเราพยายามสร้างเมืองให้มันมีความเจริญเท่าเทียม
อืมครับ
นะครับ ผมเนี่ยเพื่อนผมเนี่ยมาจากเชียงใหม่ เป็นอดีตประธานหอมาแล้วนั่งคุยกัน สองเมืองแห่งภาคเหนือกับภาคอีสานเนี่ยนะ จังหวัดเชียงใหม่จะเป็นมหานครแห่งอาเซียน
อือฮึ
เขาก็มองอุดรเนี่ยจะเป็นมหานครแห่งอาเซียน
ครับ
นครเวียงจันทร์เนี่ยก็จะเป็นมหานครแห่งอาเซียน เราลองมองภาพสิครับว่า มหานครแห่งอาเซียนเนี่ยสองเมืองอยู่ใกล้กันเนี่ยลองดูสิครับว่ามหาศาลแค่ไหน เราต้องมองความเป็นศูนย์กลางวันนี้เนี่ยอาเซียนมันเกิดขึ้นแล้ว นะครับหลายคนเขาบอกว่าต้องปี58ผมบอกว่าอย่าไปมองว่า58นะ58เนี่ย58กับอีก4ประเทศที่เหลือที่ยังไม่ได้เป็นอาเซียน
ครับครับถูกต้อง
นั่นคือลาวพม่าเวียดนามแล้วก็กัมพูชา
ครับครับ
แต่อีก6ประเทศอ่ะที่ใน10เนี่ยเขาเปิดแล้ว
เข้าไปเรียบร้อยแล้วใช่
เขาไปเรียบร้อยแล้วแล้วเราก็ไปกับเขาแล้ว
ถูกต้อง
นะครับเพราะฉะนั้นจะไม่เห็นจะต่อไปจะไม่เห็นไม่เป็นเรื่องแปลกที่จะอินโดนีเซียหรืออะไรต่อไปเนี่ยมันก็จะคลาคล่ำกันไปอย่างวันนี้ ด้วยเราจะคิดว่าเดี๋ยว58ค่อยมาทำ วันนี้ต้องเตรียมตัว แต่งตัวแต่งหน้าทาปากความเป็นเข้ามาสู่มหานครอาเซียนเลย
ครับ
อาเซียนมันจะบอกทุกเรื่องได้ในอนาคตใครจะบอกว่าไม่เกี่ยวหรอก ไม่ต้องเป็นอาเซียนก็ได้เป็นไทยแท้ๆก็ได้ อันนั้นแหละครับจะไม่มีที่อยู่เหมือนอยู่ในนครเวียงจันทร์
อือฮึ
จริงๆวันนี้เนี่ยคนที่เข้ามาเนี่ยจะไปเห็นเลยว่า ผมยังบอกหลายๆคนว่า เราไปคราวที่เราไปนครเวียงจันทร์
ครับ
เราก็เห็นแล้วว่าโอ้โหวันนี้เนี่ยนครเวียงจันทร์กับอุดรเนี่ยเราไม่ได้รบกันกับคน นครเวียงจันทร์นะ
อือฮึอือฮึ
เรารบกับพวกจีน
ครับ
เรารบกับเวียดนาม
เวียดนามมาใช่
เรารบกับเกาหลี
ครับ
จีนเกาหลีนี่ไม่ใช่อาเซียนแต่เขาบวก6บวก 3 ถูกไหมครับ
อ่าครับ
แล้วเรายังจะมาออสเตรเลีย นะครับหลายๆชาติที่มาลงในนครเวียงจันทร์เนี่ย วันหนึ่งอาเซียนเปิดประตูพวกเขามาเนี่ยเขาเดิน ที่กระเป๋าเขาเดินเข้ามาบ้านเราได้เลย นี่คือสิ่งแต่ว่าวันนี้ที่เขาข้ามมาได้เรื่อยๆเนี่ยเห็นไหมครับว่าแบงค์หรืออะไรต่างๆวันนี้ จะมีเปลี่ยนชื่อกันแทบจะเป็นรายวัน
อ่าอ่าอ่าใช่ใช่
นะครับจะเป็นรายวันมันจะเริ่มมีการ เปลี่ยนชื่อเพราะเป็นการเป็นเทคโอเวอร์
ครับ
นะครับเพราะว่าก็บอกแล้วว่าตลาดทุนเนี่ยมันจะมีการเปลี่ยนแปลงบางอยู่ดีๆแบงค์นครหลวงไทย พับกลายเป็นธนชาติ
อืม
จากธนชาติเดิมมีใครเป็นเจ้าของล่ะ
ครับ
มันก็เป็นคนสิงคโปร์
หรืออย่าง CIMB
อะไรลักษณะนั้น
คือมาจากไหนอะไรเงี้ย
ใช่ไหมฮะวันนี้ก็เริ่มมาเปลี่ยนแปลงตลอดบางทีเราเห็นชื่อนี้เนี่ย
อ่าครับครับ
อีก 2-3 เดือนเปลี่ยนชื่อใหม่ละ
อืม
เจ้าของเปลี่ยนใหม่ละ
ก็เพราะว่าเป็นการเทคโอเวอร์จากต่างชาติ
มันเป็นเรื่องของเงินเป็นเรื่องของทุนนี่คือสิ่งที่เราจะได้เรียนรู้
ครับครับ อืม ครับครับ
เห็นภาพเลยครับว่าความเป็นอะไรที่มันเป็นพอบอกอาเซียนปั๊บเนี่ยมันมาอย่างนี้ผมยังเคยถามเพื่อนบอกว่า
ครับ
เป็นทนาย แล้วก็ทำบัญชีผมบอกว่าสองอาชีพนี้น่าเป็นห่วงมาก
เพราะ
ดูแล้วเนี่ยมันเป็นจริงๆแล้วในต่างประเทศนี่อาชีพทนายนี่เป็นอาชีพที่ดีกว่าอาชีพหมอ
ครับ
ใครจบทนายเนี่ยเขาถือว่าเนี่ยเป็นอาชีพชั้นหนึ่ง
ชั้นหนึ่ง
เพราะเป็นอาชีพที่มีรายได้สูงสุด
ครับ
นะครับวันนี้เนี่ยถ้าต่างประเทศเนี่ย CEO เนี่ยจะมีอาชีพมาจากทนายซะส่วนมาก
อ่าครับ
เพราะว่าจะเรื่องแม่นเรื่องกฎระเบียบเดินหาร
กฎหมายระเบียบต่าง
ใช่ไหมเพราะว่าฝรั่งเขายึดความถูกต้องเป็นระบบ
ๆครับครับครับ
ใช่ไหมครับแล้วพออาชีพมันเป็นอย่างนี้เนี่ย ระบบความเป็นอาชีพความเป็นเขาเรียกว่า คนจะเป็นทนายจะได้เปรียบ
อืม
ไหมครับไม่ใช่นักบริหารนะ
ครับครับ
แต่ว่าคนเหล่านี้จะต้องไปเรียนบริหารแล้วจึงจะเข้ามาเป็นผู้
อืม
CEO ได้เพราะฉะนั้น CEO จะมาสายกฎหมายเยอะนะครับสายปกครองตรงนี้ เพราะฉะนั้นอีกตัวหนึ่งก็คืออาชีพบัญชี
ครับ
อันนี้เป็นความถูกต้องเขาเรียกว่าคุณธรรม
อืม
อาชีพคุณธรรม แต่วันนี้เนี่ยสองอาชีพเนี่ย นะครับกำลังจะถูกเป็นอาชีพที่เพราะวันนี้นักบัญชีบ้านเราเนี่ยจะไปทำบัญชีสองเล่มตลอด นะครับเพราะฉะนั้นต่อไปเนี่ย
ครับครับ
อาชีพสองอาชีพอาชีพสองเล่มจะไม่เกิดขึ้นในถ้าอาเซียนเปิด
ครับ คือความจริงก็คือความจริงไปเลย
ความจริงก็คือความจริงมันเริ่มจะมี
เพราะไม่งั้นคุณจะสู้เขาไม่ได้
ความเป็นสากลเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรายังไม่ปรับตัวเองเนี่ย
ครับ อืม
เพราะฉะนั้นต่อไปเขาก็จะใช้อาชีพทนายจากที่อื่นมา
ครับ อ่า
วันนี้ไม่ยากผมเป็นทนายจากสิงคโปร์มาจากอเมริกาไม่ได้เข้าบวก
ครับ อืมอืมอืม
ใช่ไหมฮะแต่ผมเนี่ยมาเปิดออฟฟิศ ที่สิงคโปร์
อืม
พอเปิดออฟฟิศที่สิงคโปร์ ผมก็เท่ากับเป็นบริษัทในอาเซียนละเพราะสิงคโปร์เปิดกว้างให้คนเข้ามาได้
ครับ อืม ครับ
นะครับเพราะนั้นเนี่ยพออาเซียนเปิดปักเนี่ยเขาก็จะตั้งสาขาในเมืองไทย
อืม
มาเปิดจากสาขา head ตัวบริษัทแม่อยู่ที่สิงคโปร์แต่มาตั้งสาขาในประเทศไทย
ใช้สิทธิความชอบธรรมของเป็นอาเซียนทันทีเลย
ความเป็นอาเซียน ทันทีเลย
ครับ
เพราะนั้นเนี่ยกฎหมายนักกฎหมายนักบัญชีเนี่ยจะมาจากต่างประเทศเยอะหนึ่งภาษาเอ่ยสองยึดมั่นในกฎระเบียบ ของเราเนี่ยยังเป็นระเบียบแบบหลวมๆ
ครับ
แต่ต่อไปไม่ได้นะครับต้องยึดหลักเลยไม่ใช่กฎหมายตีความได้ไม่ใช่ฝรั่งเขาสากลนี่เขาไม่เอาเลยนะใช่ไหมกฎหมายตี
ครับ แล้วแต่จะตีความเข้าข้างใดข้างหนึ่ง
เข้าข้างในครั้งหนึ่งนี่ไม่ได้เลยนะครับ
ครับ
ความเป็นนักธุรกิจเนี่ยจะมาอยู่ตรงนี้ไม่ได้
ครับ
นะครับกฎหมายไม่ได้มีไว้ให้ตีความแต่ให้ยึดถือและปฏิบัติเพื่อดำเนินการตรงนั้น บัญชีก็เหมือนกันบรรทัดฐานไม่มีการจะมาเป็นบัญชีหนึ่งเล่มหนึ่งสองเขาจะยึดความซื่อสัตย์เพราะฉะนั้นเนี่ยสองประเด็นเนี่ยมันกำลังจะเป็นอาชีพที่เราต้องพัฒนาตรงนี้ไปไม่ว่าถ้าเราจะเข้าไปสู่เวทีอาชีพเนี่ยเราต้องปรับทัศนะในเรื่องของอาชีพตรงนี้ให้ได้เพราะไม่งั้นเนี่ยเราจะเสียโอกาสให้กับคนต่างชาติเข้ามาดูตรงนี้อย่าลืมนะครับว่าต่อไปเนี่ยมันใช้ภาษาร่วม
ครับผม ครับ อืม ครับ
จะไม่ใช่ภาษาไทยเป็นหลัก
ครับ
นะครับจะใช้ส่วนมากจะทรายเอกสารใดๆหรืออะไรต่าง เราจะใช้ภาษาของภาษากลางเป็นหลัก นะครับเพราะไม่งั้น
ก็คือ อังกฤษเป็นตัวกลางหลัก
อะไรลักษณะนั้นนะครับ
ครับ ครับ คุณผู้ชมครับผมฝากอย่างนี้นิดหนึ่งครับว่ามันมีอยู่เรื่องหนึ่งที่อยากจะให้ท่านได้หลับตาตามนิดหนึ่งเพราะท่านประธานพูดประโยคหนึ่งว่าเมืองอุดรเนี่ยจะเป็นมหานครแห่งอาเซียนเมืองนครหลวงเวียงจันทร์จะเป็นมหานครถ้าใครยังนึกไม่ออกว่าความเป็นมหานครเนี่ยมันจะยิ่งใหญ่แค่ไหนเนี่ยท่านหลับตานึกภาพกรุงเทพมหานครบ้านเราครับถามว่าทำไมอะไรทุกอย่างมันไปกระจุกอยู่ที่กรุงเทพความเจริญก็อยู่ที่กรุงเทพแต่ถ้าจากนี้ไปเนี่ยความอะไรทุกอย่างของอาเซียนมันมากระจุกมาโตอยู่อุดร โอ้โหท่านไม่อยากจะหลับตานึกภาพว่ามันจะเป็นยังไงไม่รู้พวกเราจะอยู่กันยังไงถึงตอนนั้น
ครับ
<laughs> การจราจรจะเป็นยังไง
ก็เหมือนเราพูด คราวที่แล้วใช่ไหมครับ
ครับ ครับ
เรื่องจราจร ใช่ไหมครับเรื่องระบบครับคมนาคมแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนั่นเรื่องของบ้านอาคารคอนโดมิเนียม
ครับ ครับอาคารชุดครับครับ
ใช่ไหมฮะมันก็จะเราก็จะล้อกันถ้าเราร้อยเรียงกันไปเรื่อยๆมันจะเป็นภาพหนึ่ง
เหมือนกับพอจิ๊กซอว์ต่อกันสัปดาห์นี้มาพูดเรื่องนี้เรื่องนี้แล้วมันต่อกันแล้วมันใช่เลย
<laughs> ครับมันก็จะใช่เลยนะครับมันก็จะมี
นะครับ
เพราะว่าจริงๆทางหอการค้าเอง เราคงไม่ได้พูดทีละเป็น10 ชั่วโมง
ครับ
แล้วก็วันนี้เหมือนเรามาออกมาทำรายการด้วยกันเนี่ย
ครับครับ
เราวันนี้เราจิ๊กซอว์ตัวหนึ่งแปะเข้า
ครับ
มาแปะเพื่อให้เห็นเมืองว่าเมืองมันจะไปทางไหนละ เคลื่อนตัวไปตรงไหนแล้วตรงไหนมันเคลื่อนไปด้วยอะไร
ครับ
ผมก็ดีใจนะครับว่าคนมาดูรายการมักจะขอถามผมเรื่องอย่างนี้ตลอดมาว่า
ครับ
วันนั้นท่านพูดเนี่ยบางทีเนี่ย ยังไม่เข้าใจ ผมยินดีนะครับว่าตรงไหนที่ท่านอยากให้ผมอธิบายเป็นกรณีพิเศษ
ครับ
ได้เลยนะครับเพราะว่าจะฝากไปทาง
ครับ
รายการคุณอิสเลศที่วิทยุหรือจะไปที่หอการค้า
ครับครับ ครับ
นะครับเจอผมก็ได้นะครับยินดีเลยเพราะว่าตอนนี้นี่มีหลายๆกลุ่มนะครับว่าตอนนี้กลุ่มนักธุรกิจสตรีเนี่ย
ครับ
นะครับก็ยังมีหลายๆก็เขาก็เริ่มรวมกลุ่มกันแล้ว นะครับว่าเขาอยากเห็นอยากเขามีทิศทางอย่างนี้เนี่ยอยากให้ผมเนี่ยไปช่วยชี้ว่าทิศทางเขาเดินอย่างนี้ถูกไหม
ครับ
นะครับแล้วตอนนี้ผมก็อย่างกลุ่มยังของหอการค้าเองวันนี้ผมก็จะเรียกแต่ละกลุ่มเนี่ยเข้ามานะครับว่าให้เข้ามาพบเรื่องอย่างนี้แล้วก็ทำธุรกิจอย่างนี้มันติดอะไรไหมก็จะหาทางช่วยเหลือนะครับเพราะความของ
ครับ ครับ
มันเคลื่อนตัวเร็วอุดรนะครับตรงนี้
ครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับเนื้อหาทั้งหลายทั้งปวงที่ท่านประธานได้พูดคุยในวันนี้นั่นคือการปูพื้นให้เห็นว่าวันที่ 23 มิถุนายนนี้กับงาน SET in the City สัญจรที่จะมาจัดที่อุดรธานีเนี่ยก็อยากจะขอเรียกร้องและเชิญชวนให้พี่น้องชาวเราทุกท่านไม่ว่าท่านจะเป็นสมาชิกหอการค้าหรือไม่เป็นใครก็ตามนะครับงานนี้ผมเชื่อว่าคงจะเป็นการเพิ่มพูนข้อมูลข่าวสารให้กับตัวท่านเพื่อนำไปหาเหตุปัจจัยในการที่เตรียมตัวตั้งรับปรับเข้า